สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews นะคะ ได้ในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถติดตามรับชมทบทวนได้ใน zoom072.com เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีพร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจเราไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อันตัวเรานั้นตายแน่ ตายแน่ เป็นสิ่งที่เราต้องเตือนใจของเราบ่อยๆ ทุกวันเลย ถ้าหากเราได้สั่งสมบุญเอาไว้อย่างเต็มที่แล้ว เราก็มีความพร้อมเสมอว่าจะไปตอนไหนที่ไหนเวลาใดก็ได้ คุณยายอาจารย์มักถ่ายทอดให้คนใกล้ชิดฟังบ่อยๆว่า ยายมีความรู้สึกว่ายายได้บุญไปนิดเดียว ท่านรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ท่านอยากจะทำบุญให้มากๆ ทั้งๆที่ตลอดชีวิตของท่านเป็นไปเพื่อการสร้างบารมีอย่างเต็มที่ ดังนั้นเราจึงไม่ควรประมาทในชีวิตค่ะ นี่ก็เป็นโอวาทนะคะ ของหลวงพ่อธรรมชโยที่ทำให้เราได้ระลึกนึกถึงความตายนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นทุกๆวันของชีวิตเป็นมรณานุสตินั่นเองค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ประมาทแล้วก็หมั่นสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะคะ นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้ร่วมกิจกรรมเข้าฐานวัฒนธรรมชาวพุทธค่ะ สำหรับบรรยากาศการอบรมของนาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ ก่อนที่จะได้เข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบท ได้เข้ารับการอบรมเพื่อเตรียมความพร้อม โดยได้ลงฐานทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ซึ่งจะมีพระพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำณมหารัตนวิหารคต 11 วัดพระธรรมกาย โดยการลงฐานทำกิจกรรมร่วมกันมีทั้งหมด 3 ฐาน ประกอบด้วยฐานที่ 1 การลุกนั่งกราบไหว้แบบเบญจางคประดิษฐ์ เพื่อฝึกมารยาทการกราบไหว้ค่ะ และก็การแสดงความเคารพต่อบุคคลที่เคารพนับถืออย่างสูงสุดตามแบบอย่างของชาวพุทธที่ถูกต้อง ฐานที่ 2 เป็นฐานบุญยสถานปัดกวาดเช็ดถู ฝึกการรักษาความสะอาดให้มีความเป็นระเบียบเป็นกิจวัตร และฐานที่ 3 ฐานวิมาน คือการทำความสะอาดบริเวณห้องน้ำและโถส้วม เพื่อจะได้ฝึกเก็บใจมาไว้ที่ศูนย์กลางกาย ทำให้ตนเองมีสติ และลดทิฏฐิมานะค่ะ สำหรับกิจกรรมฐานในครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกฝนให้นาคธรรมทายาททุกท่านได้รู้จักการทำงานเป็นทีม มีใจรักในการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน โดยทุกกิจกรรมธรรมทายาททุกท่านมีความสนใจเรียนรู้ และรับฟังคำแนะนำจากพระอาจารย์เป็นอย่างดีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีบทสัมภาษณ์ของนาคธรรมทายาทที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ๋อวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรม ก็วันนี้ก็มีหลายกิจกรรมครับทั้ง ตั้งสติแล้วก็เรียนรู้เรื่องการทำสตินะครับแล้วก็ การทำความสะอาดห้องน้ำนะครับซึ่ง มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้และจะทำให้เรามีสมาธินะครับไม่วอกแวกนะครับทำให้เราเรียนรู้การเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับ สุขาภิบาลครับแล้วก็การนั่งสมาธิครับผมซึ่งทำให้เรามีสติมากขึ้นครับคิดว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่คนเราจะต้องได้ปฏิบัติธรรมทุกวันครับผมโดยเฉพาะสุขาภิบาลครับถ้าเรามี ระเบียบวินัยการดูแล สุขาภิบาลห้องน้ำนะครับการใช้การสอยของกิจวัตรประจำวันจะทำให้เรามีระเบียบมากขึ้นครับอันดับแรกเลยนะครับก็ทำให้เรามีสมาธินะครับมีสตินะฮะแล้วก็มี ความที่ว่า ทำให้เรา รู้สึก ใจกับกายอยู่ใกล้กันนะครับไม่วอกแวกนะครับมีอะไรที่เป็นระบบนะครับผมแล้วก็การเรียนรู้ที่เป็นมาตรฐานครับผมทำให้เรา เปลี่ยนจากความคิดที่ฟุ้งซ่านหรือว่าไม่มีระเบียบกลับมาเป็นระเบียบแล้วก็ มีสติมากขึ้นครับ มีความคิดที่ว่าฟุ้งซ่านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าได้เข้ามาในโครงการนี้จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากขึ้นครับโดยเฉพาะสตินะครับแล้วก็เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นครับ โดยอดีตนะฮะ ก็จะทำให้โดยตัวผมเองนะครับอดีตจะเป็นคนฟุ้งซ่านคิดมากนะครับไม่มีสติไม่มี ความรู้แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะยับยั้งสติตัวเองได้นะครับแต่พอผมเข้ามาในโครงการนี้แล้วนะครับทำให้ผมมีสมาธิมากขึ้นนะครับเวลาคิดอะไรก็ไตร่ตรองได้ดีครับ พอเรามีสมาธิแล้วก็จะมีความคิดมีการคิดมีการไตร่ตรองก่อนทำทุกครั้งครับจะทำให้เราทำอะไรไม่ผิดพลาดครับผม
รู้สึกดีครับ ได้เปลี่ยนตัวเอง ได้เปลี่ยนความคิด มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับพระอะไรอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนอุปนิสัยแล้วก็ทำให้เรามีวินัยมากขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น มองถึงส่วนรวมมากขึ้นครับ อ๋อ ก็มีหลายเรื่องเลยครับ การอยู่ร่วมกันแล้วก็ การใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท แล้วก็ การไม่วอกแวก มีใจอยู่กับกายครับ เยอะเลยครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนแบบใจร้อนอารมณ์ร้อนนะครับ นึกถึงแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยครับ พอมาอยู่นี่เราแบบ มองเห็นคนอื่น ทำเพื่อส่วนรวมมากกว่าครับ
นี่ก็เป็นเสียงนะคะของนาคธรรมทายาทที่ได้อบรมนะคะว่าโครงการนี้มีการอบรมอะไรยังไงบ้างแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะมาต่อกันนะคะที่ภาพของพิธีขอขมามอบบาตรพระไตรและแห่นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี 2565 รอบเมืองจันทบุรีเราไปรับชมเรื่องราวดีๆพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่ใดในโลกหล้ายากจะหาเช่นแผ่นดินไทย กล่าวได้ว่าประเทศไทยเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลก เพราะพระพุทธศาสนายังคงปักหลักอย่างมั่นคง โดยมีการจัดโครงการต่างๆ เพื่อสร้างศาสนทายาทสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป สำหรับโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาในเวลานี้เป็นอย่างมาก โดยจัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศไทย โดยจังหวัดจันทบุรี ประกอบด้วย ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏ และธุดงคสถานจันทปุระ ได้พร้อมใจกันเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ และเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี ได้จัดให้มีพิธีขอขมา และมอบผ้าไตร แก่นาคธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ภายในงานครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระสมุสรพงษ์สุทธสัทโธ เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม ท่ามกลางความปลื้มปิติใจของผู้ปกครองที่ได้เห็นบุตรหลานก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เช่นเดียวกับผู้นำบุญที่ทุ่มเทชีวิตทำหน้าที่ชวนบวชอย่างเต็มที่เต็มกำลังก็ปลื้มปิติใจไม่แพ้กัน
ปีที่ผ่านมานะครับผมก็มีโอกาสได้ไปบวชธรรมทายาทที่วัดพระธรรมกายได้ก็มีโอกาสได้เดินไปเดินธรรมยาตราที่วัดพระธรรมกาย นะก็ได้รับการฝึกอบรมเป็นอย่างดีประทับใจมากนะครับประทับใจมากเลยแล้วปีนี้พอดีลูกชาย เขาเรียนจบพอดีแล้วก็อายุครบบวชนะก็ได้ให้เขาเข้ามาบวชในโครงการตอนที่บวชเองปลื้มขนาดไหนก็ปลื้มแล้วแต่ปีนี้ยอมรับนะครับว่าได้บวชลูกชายนะได้มามอบผ้าไตรให้กับลูกชายในวันนี้ยิ่งปลื้มเข้าไปอีกนะเพราะเป็นความตั้งใจเลยว่าลูกชายคนนี้อยากให้บวชนะก็มีคนหลายๆคนเขาก็อยากให้บวชตามบ้านทำไมไม่มีตังค์เหรอทำไมบวชไม่ได้เหรอจัดงานให้ลูกไม่ได้เหรอเขาก็บอกนะไม่มีตังค์เหรอ เขาบวชให้ก็ได้นะก็มีหลายคนบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าผมบอกว่าบวชที่โครงการนะบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์เนี่ยมันได้ประโยชน์หนึ่งได้พี่เลี้ยงได้ครูบาอาจารย์มาคอยแนะนำมาคอยสอน วิธีการว่าเป็นพระแท้เนี่ยดีอย่างไร ดีอย่างไรผมก็อยากให้ลูกเนี่ยได้รับการฝึกอบรมเหมือนที่ผมได้ถูกพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงได้ฝึกอบรมมานะครับก็อยากให้ลูกได้สิ่งดีๆตรงนี้เมื่อเขาอยู่ครบโครงการนะครับเขาจะลาสิกขาหรือเขาจะบวชไปตลอดชีวิตก็แล้วแต่เขาแต่ในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่นะเราก็อยากให้มอบสิ่งดีๆให้กับลูกของเราได้รับไปเช่นเดียวกันฉะนั้นผมจึงเจาะจงที่จะให้ลูกมาบวชในโครงการบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ถามว่าตอนมอบผ้าไตรได้บรรยากาศยังไงมั่งโอ้โหปลื้มมากนะปลื้มจริงๆมันตื้นขึ้นมาที่หน้าอกนะมันภูมิใจนะภาคภูมิใจปลื้มใจที่ได้เห็นลูกชายของเราในฐานะของอกของพ่อกับแม่เราก็อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับลูกของเราโครงการนี้ดีมากนะสำหรับทุกท่านที่ต้องการอยากจะให้คนที่เรารักเขากลับตัวแล้วก็เปลี่ยนใจจากคนธรรมดาให้เป็นคนดีดียิ่งขึ้นตลอดไปครับ
บรรยากาศวันนี้ประทับใจมาก ประทับใจ รอวันนี้มานานแล้ว รอให้ถึงวันนี้ วันนี้แหละวันที่ชัยชนะของเราทุกคน รอวันนี้ได้เห็นภาพวันนี้ปลื้มอ่ะ เห็นภาพวันนี้เราก็มีความปลื้มเราพบกับคนที่เราไปชวนเขามาเขามีความสุขไง ทำจนลมหายใจสุดท้ายแหละ คือว่าทำจน ต้องไปไหวจนที่ไปไม่ได้คือไม่มีลมหายใจน่ะทำบูชาทำหลวงพ่อพ่อรักหลวงพ่อมาก รักหลวงพ่อ ดังดวงใจ รักหลวงพ่อมากป้าทำเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อจริงๆป้าทำไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลย ทำเพื่อบูชาธรรมแต่จริงๆเราทำมันก็ได้ตัวเราก็รู้อยู่แต่เรารักหลวงพ่อไง เรารักหลวงพ่อ นึกถึงพ่อน้ำตามันจะไหล พ่ออยากทำบูชาธรรมเป็นเส้นทางมหาปูชนียาจารย์บุญเยอะจะได้พาเราไปถึงที่สุดแห่งธรรมเราอยากไป พ้นทุกข์ ทุกคนเราพ้นทุกข์ก็อยากให้ทุกคนพ้นทุกข์เราสว่างก็ให้โลกนี้สว่างด้วยอย่างเงี้ย จะทำหน้าที่นี้ไปจนกว่าไม่มีลมหายใจ จะทำคุณงามความดีเพื่อ ตอบแทนคุณของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายแต่จะทำจนกว่าไม่มีลมหายใจทำมาแหละ
มีความปลื้มปิติมาก เพราะว่าธรรมทายาทที่เราไปชวนบวชเนี่ย ก่อนที่เขาจะเข้าวัดเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย แต่พอเราชวนเข้ามาบวชได้เนี่ย แล้วเขา จากที่ใจเขายังไม่เต็มร้อยเนี่ย แล้วพอเขาได้ฝึกฝนอบรมตนเองโดยพระอาจารย์เป็นผู้ดูแลเนี่ย พอเขาเริ่มเข้าใจเขาก็สู้กับความรู้สึกที่ว่าไม่อยากบวชเนี่ย เขาก็กลับกลายเป็นอยากอยู่จนจบโครงการค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้สร้างคนดี อนาคตต่อไปเราได้สร้างพระดี แล้วก็ได้บูชาหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความปลื้มที่ประมาณไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะหาบุญแบบนี้เนี่ยกับการ เอาเงินไปทำบุญเนี่ย โดยวิธีการใช้ปัจจัยไปทำบุญเนี่ยกับการชวนคนบวชเนี่ย ความปลื้มเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่การที่เราทำหน้าที่เนี่ยมันทำให้เรา จำได้สนิทใจค่ะ มันเป็นบุญที่เมื่อไหร่ที่เราจะหลับตาลาโลกเนี่ย เราจะคิดถึงบุญนี้ได้ก่อนบุญอื่นๆเลยนะคะ
ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีขอขมาและมอบผ้าไตร นาคธรรมทายาทจากศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏ และธุดงคสถานจันทบุระ ได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งแห่นาครอบเมืองจันทบุรี โดยเริ่มต้นที่พุทธมณฑลจันทบุรี ก่อนที่จะเดินทางไปยังสวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และตั้งขบวนแห่นาครอบเมือง พร้อมกับประชาสัมพันธ์ โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ภายใต้การอำนวยความสะดวกของตำรวจจราจรจังหวัดจันทบุรีอย่างดีเยี่ยม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้สร้างกระแสแห่งความสุข และความปลาบปลื้มยินดี แผ่ขยายไปทั่วเมืองจันทบุรี ส่วนธรรมทายาทที่เข้าอบรมก็เตรียมความพร้อมที่จะฝึกฝนอบรมตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ตั้งเป้าหมายการบวชครั้งนี้ยังไง ในขั้นแรกก่อนในขั้นที่หนึ่งก็คือจะ พัฒนาและฝึกฝนตัวเองให้เป็นพระที่ดี พระที่ดีมีวินัยมีระเบียบอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะครับในเบื้องต้นก่อน แล้วหลังจากนั้นถ้า ได้มีโอกาสเองก็จะหวังว่าจะได้นั่งสมาธิได้ยาวๆมากขึ้น
เรา ได้ลองบวชและเรารู้ว่าบุญนั้นสำคัญ ถ้าคนเราออกห่างจากบุญนั้น เราก็จะมีกรรมเข้ามาแทรกแล้วก็จะทำให้เราเกิด โรคภัยไข้เจ็บสิ่งต่างๆ โดยที่แบบเรา ต่อให้เราระมัดระวังเพียงไหน มันก็จะมาหาเราโดยเป็นแบบธรรมชาติเลย เป็นกระดูกสันหลังทับเส้นนะครับ ก็ ทำให้รู้แบบว่าความเจ็บแบบทรมานมากครับก็อธิษฐานอีกทีหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ ไม่ถึง 3-4 เดือนครับก็มี เขาโทรมาตามบอกว่าให้ไปบวชครับ ก็มาบวชเพื่อธรรมยาตราแล้วก็ฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นพระแท้ครับ
และทางด้านของธุดงคสถานพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้จัดพิธีตัดปอยผมปลงผมนาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี 2565 ค่ะณ ธุดงคสถานพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกผู้ปกครองและคณะญาติได้เข้าร่วมพิธีตัดปอยผมปลงผมธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอสุทธจิตโตประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระอาจารย์ ณัฐกรสุวรรณโนรองประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกและคณะสงฆ์เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีตัดปอยผมครั้งนี้นะคะโดยธรรมทายาทได้แปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีก่อนที่จะได้กล่าวคำขอตัดปอยผม เพื่อความบริสุทธิ์แก่นาคธรรมทายาททุกท่านนะคะจากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เมตตาตัดปอยผมก่อนที่คณะผู้ปกครองญาติมิตรสาธุชนจะได้มาร่วมกันตัดปอยผมแก่ธรรมทายาทค่ะ ท่ามกลางความปลื้มปิติของผู้ปกครองนะคะที่ได้ส่งเสริมให้บุตรหลานของตนเองและคนในครอบครัวได้บรรพชาอุปสมบทเพื่อที่จะได้เรียนรู้หลักธรรมอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่บุตรหลานจะได้มีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงค่ะ จากนั้นนะคะคณะสงฆ์ก็ได้แปรแถวเพื่อทำการปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาทพร้อมกันนี้ได้ให้โอวาทอันเป็นแนวทางให้นาคธรรมทายาทมีกำลังใจนะคะมีศรัทธาเป็นอายุของพระศาสนาได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนและปฏิบัติธรรมทั้งทานศีลภาวนาให้สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นพระภิกษุผู้เป็นที่พึ่งให้แก่บิดามารดาและเพื่อให้หมู่ญาตินะคะ ซึ่งหลังจากนี้ค่ะนาคธรรมทายาทจะได้เดินทางมายังวัดพระธรรมกายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบทต่อไปค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะปลื้มใจกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ และสำหรับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะก็ได้จัดพิธีตัดปอยผมพิธีขอขมามอบบาตรผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี 2565 ค่ะ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคณะผู้ปกครอง คณะญาติของนาคธรรมทายาทรวมถึงคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน ได้พร้อมใจการมาร่วมพิธีตัดปอยผม แก่นาคธรรมทายาทในโครงการ อุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา โดยนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอตัดปอยผมกับผู้ปกครองก่อนที่ทุกท่านจะได้ตัดปอยผมให้กับนาคธรรมทายาทนะคะ ซึ่งพิธีกรรมในวันนี้ได้สร้างความปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งให้กับทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ได้เห็นบุตรหลานและคนในครอบครัวได้มาบวชในพระพุทธศาสนา ยกฐานะของตนเองจากผู้ที่นับถือพระรัตนตรัย เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ชุ่มเย็นไปด้วยบุญจากนั้นนะคะ คณะสงฆ์ได้ทำการปลงผมให้กับนาคธรรมทายาทเพื่อตัดความกังวลค่ะ ต่อมาคณะเจ้าภาพผู้ปกครองสาธุชนพร้อมด้วยนาคธรรมทายาทได้เข้าร่วมพิธีเวียนประทักษิณก่อนที่จะได้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเพื่อประกอบพิธีขอขมา แก่ผู้ปกครองนะคะ โดยนาคธรรมทายาทได้เปล่งวาจากล่าวคำขอขมาจากผู้ปกครองด้วยใจอันบริสุทธิ์ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้เกี่ยวเนื่องด้วยการดำเนินชีวิตในสังสารวัฏซึ่งต่างเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาทั้งที่ระลึกได้และที่ระลึกไม่ได้ก็ตามค่ะ ทั้งในภพชาตินี้หรือหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาแล้ว เพราะทุกท่านล้วนมีกิเลสที่คอยบังคับให้สร้างกรรมและมีวิบากกรรมตามมา แต่เมื่อถึงในวันนี้นะคะ นาคธรรมทายาทที่ได้มีความตั้งใจมาขอขมาลาโทษต่อผู้ปกครองคณะญาติและทุกๆท่าน เพื่อตัดกระแสวิบากกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เพศสมณะ จากนั้นคณะผู้ปกครองได้มอบบาตรผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาทเพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการดำรงตนของชีวิตสมณะ โดยหลังจากนี้นะคะ นาคธรรมทายาททุกท่านจะเดินทางไปร่วมพิธีบรรพชาณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีในวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน เพื่อรับการฝึกอบรมและเตรียมความพร้อมเข้าร่วมโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงต้นปีนะคะ ในปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะของพิธีตัดปอยผมมอบบาตรผ้าไตรนะคะแก่นาคธรรมทายาทนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นปลื้มปิตินะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ เรามาต่อกันนะคะที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมจังหวัดนครปฐมจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อบำรุงศูนย์ค่ะ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครปฐมและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงศูนย์ณศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมโดยภายในงานพระครูใบดีกาอัจสุจิตโตประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลและเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยคณะผู้มีบุญทุกท่านได้น้อมถวายผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ค่ะ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญในครั้งนี้ สำหรับพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะคะก็เป็นไปเพื่อ ที่จะบำรุงศูนย์เพราะศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกอบรมพระภิกษุสามเณรรวมทั้งจัดอบรมเด็กและเยาวชนให้เป็นเด็กเก่งและดีเป็นอนาคตของชาตินอกจากนี้ยังเป็นศูนย์รวมใจของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงได้มาทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกันด้วยค่ะ นี่ก็เป็นข่าวจากศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะเราไปติดตามรับชมข่าวบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะเราไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นนะคะได้จัดพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานและพิธีถวายคีลานเภสัชค่ะ ภายในงานสาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและถวายภัตตาหารเพลณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงจากนั้นได้ร่วมกันทำกิจกรรมปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะพร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลกผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ค่ะโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานตามด้วยพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการเกตกัลยาณมิตรกมลทิพย์ทคามิสวาและกัลยาณมิตรสุดสวัสดิ์ทคสึกะเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรมกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และได้รับชมประมวลภาพการสร้างบารมีของผู้มีบุญที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ โอกาสนี้นะคะเจ้าภาพเดือนเกิดได้น้อมรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้แสดงปกิณกธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีและได้เดินทางไปปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะคะให้ชีวิตสัตว์เป็นทานณแม่น้ำจิกุมะค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นในการสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ มาต่อกันค่ะที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะได้จัดงานบุญพิธีบุพเปตพลีน้อมถวายแด่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ร่วงลับไปแล้วค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและปฏิบัติธรรมกลั่นใจผ่องใสก่อนที่กัลยาณมิตรเทพีนุสายรำกัลยาณมิตรจอห์นฟันเดอร์ฮุกกัลยาณมิตรบุญจันทร์เขียวทองกัลยาณมิตรเจิร์กฟันเดนบรุกจะได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกัลยาณมิตรสุนัชยาชัยรัตนะกัลยาณมิตรเกร็ดแก้วทรงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ ทางด้านของกัลยาณมิตรดวงเดือนลิมปานนท์เป็นตัวแทนเจ้าภาพวางพวงมาลาสักการะบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารกัลยาณมิตรวนิดาครุฑกัลยาณมิตรเทพีนุสายรำเป็นประธานกล่าวคำถวายผ้าไตรอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้กัลยาณมิตรเทพีนุสายรำกัลยาณมิตรจอห์นฟันเดอร์ฮุก และกัลยาณมิตรมารุณีคำภูนอกนะคะ ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญนะคะทุกท่านต่างปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับผู้มีบุญทุกท่านที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีผังรายการที่น่าสนใจในซูมนะคะมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมกันค่ะ มาเริ่มกันที่เวลา 17:30 น.นะคะเรียนเชิญทุกท่านในพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 ค่ะและต่อเนื่องกันนะคะที่เวลา 17 น.ขออภัยค่ะ 18:30 น.สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะรับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 ค่ะ และที่เวลา 19 น.มาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผ่านการแสดงธรรมโดยผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่นะคะวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาสิทธิชัยสิทธิชโยรับชมได้ที่ Meeting ID 825 292 4917 Passcode 072 ค่ะและทุกท่านสามารถติดตามรับชมทบทวนนะคะทุกรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ค่ะ และในช่วงนี้ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะจะได้มาร่วมกันสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องกันค่ะ เรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะมาร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ยอดสวด 4,990 ล้าน 82 จบค่ะโดยจะมีการฉลองชัยชีตังเมนะคะในวันพุธที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อทัตตชีโวครบรอบ 82 ปีเพื่อบูชาธรรมท่านนะคะสวดแล้วก็อย่าลืมนะคะส่งยอดสวดกันเข้ามาด้วยค่ะ และขอเชิญนะคะร่วมพิธีบรรพชาสามเณรในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย พิธีกรรมในภาคสายนะคะเริ่มที่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาและภาคบ่ายนะคะเริ่มที่ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะขอความร่วมมือผู้ปกครองรวมทั้งผู้ที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญนะคะสวมชุดสีขาวนะคะเพื่อที่จะได้รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรามาปิดท้ายข่าวบุญกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า คารุโหติสคารโวผู้เคารพย่อมมีผู้เคารพตอบค่ะในช่วงนี้หมดเวลาของ BoonNews ลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ